ทางผู้บริหารก็ บอกว่า ต้องขึ้นให้ได้ครับ ธีรพลเข้ากลางครับ เปิดยาว โอ้โหงัดกันอยู่ลูกนี้ได้บอลครับเปิดเข้ามาอุ้ย เปิดโด่งมาลูกนี้โอ้โหยิงทันทีโอ้โหข้ามคานนิดเดียวครับ โดยณัฐพงษ์ดีด้วยชาติขึ้นมาจากกองหลังเลยครับกระโดดแปรด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เปิดมาเสาสองอย่างแม่นเลยครับ นี่ครับกระโดด กะแปรเน้นๆ ทานาหังก็จะบอกว่าบรรจงครับลูกนี้บรรจง หยอดมาลูกนี้ โอ้เอกลักษณ์โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ ยังอยู่ครับ <laughs> นึกว่าแบเบอร์แล้ว ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับเมืองเลยล้มไปสองยิงไกลเรียบร้อยครับโอ้โหอุบลครัวนภัส เอฟซีครับ ขึ้นนำครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของหมายเลขสิบห้าพีรพลทองล้วนครับ สโมสรอุบลครัวนภัส เอฟซี ได้ประตูขึ้นนำจากหมายเลขสิบห้าพีรพลทองล้วนครับ เมืองเลยยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับโดน ยิงไกลอย่างสุดสวยของพีรพลนะ อ๋อหมายเลขยี่สิบห้า ขออภัยด้วยครับหมายเลขยี่สิบห้าหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับดูอีกทีครับ เป็นหมายเลขยี่สิบห้านะครับ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่ประกาศ ผู้ทำประตู ผิดพลาดนะครับผู้ทำประตูก็คือหมายเลขยี่สิบห้านนทวัฒน์ลัดดาครับ ตอดไปหน้าประตู ขึ้นโมงกันลูกนี้เอ้าหลุดแล้วครับโอ้โห อาลียูครับโดนจับฟาวลูกนี้ไปกระแทก เปิดลงมาลูกนี้โอ้บอลหล่นลง ราชนศักดิ์นั้น โยนมาลูกนี้โอ้โห เอ่อโฮลีเยฟครับโมง ก็ไม่ไม่ได้กดดันอะไรครับแต่ว่าโมงออก ออกมาที่ หมายเลขสิบจิ้มต่อเรียบร้อยครับลูกนี้อือหือยังอยู่ครับโอ้โหพานุพันธ์จูเฮงครับ ออกมา นี่ครับดูอีกทีเนี่ย จิ้มแล้วก็ ใช้ลำตัวครับขวางไว้ ทดเวลาการแข่งขันสี่ครับ นำสโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ จากการยิงของหมายเลขยี่สิบห้าครับนนทวัฒน์ลัดโอ้โหโดนดักอยู่แล้วครับโอ้ถ้าจะพ้นพลาดอีกแล้ว ถ้าพบผลเปิดมายังสกัดไว้แถวสองยังไม่พ้นอันตรายครับยิงข้ามคานมาแล้วครับกิติไกรเปิดมาอัปโบโอ้โหยิงครับเอ้าติดพวกเป็นอัปโบลูกนี้เอาแล้วครับยิงโอ้โห ติดเซฟอยู่ยังเจ็บครับอาลียู ลาอัปโบครับ ยิงไปติดตัว เนี่ยครับดูกระโดดโอ้โหแล้วก็โดนยันเข้ามาครับ แล้วก็เป็นอัปโบครับตามไปเก็บบอลยิงลูกนี้ไม่มีมุมฮะ ไปตรงตัวราชนศักดิ์ ยังไม่เปิด หยอดมาหน้าประตูโอ้โหอยู่ตรงนั้นสองตัว ยิงโอ้โห <laughs> เอกลักษณ์ลุงนามยิงด้วยเท้าซ้ายครับวันเล่ลูกนี้ข้ามคานไม่ตรงกรอบด้วย หลุด ออกไปเยอะครับ การแข่งขันครับ เป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดก็แพ้คาบ้านอีกแล้วครับ ให้กับอุบลครัวนภัส เอฟซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ หมด